สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World Thailand กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของอาวุธที่ทางอังกฤษเนี่ยได้ส่งให้กับทางยูเครนเอาไปใช้ดีกว่านะครับ นั่นก็คือขีปนาวุธ Storm Shadow นั่นเองนะครับผมพายุเงา สุดยอดขีปนาวุธราคาเป็นร้อยล้านต่อลูกเนี่ยนะครับอังกฤษได้ส่งให้ยูเครนไปใช้ และยูเครนเองเนี่ยก็เอามายิงรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมดูเหมือนว่าจากการยิงเนี่ยนะครับจะเข้าเป้าอัตราสูงมากๆเลย โดยตอนนี้เองเนี่ยจากรายงานเนี่ยนะครับผมได้บอกว่ายูเครนเนี่ยยิงไปทั้งหมด สี่ ลูกนะครับผมคิดเป็นอัตราการสำเร็จเนี่ยถึง สาม ใน สี่ เลยครับ ก็คือยิง สี่ เข้าเป้าถึง สาม นะครับ ทางรัสเซียเองเนี่ยก็ออกมากังวลเป็นอย่างมากด้วยเหมือนกันกับขีปนาวุธไฮเทคนี้ เพราะว่า Storm Shadow เองเนี่ยมันยิงได้ไกลมากถูกไหมแล้วก็ยังรุนแรงมากๆอีกด้วยแถมป้องกันยากมากๆ มันเป็นขีปนาวุธอัจฉริยะ คือมันยิงออกไปแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆ cruise ไปก่อน แล้วพอใกล้ถึงเป้าหมายเนี่ยมันจะหันหัวตัวเองขึ้นสูงขึ้น แล้วจากนั้นเนี่ยก็พุ่งลงมา แล้วเวลายิงลงมาเนี่ยนอกจากจะยิงกันยากแล้วถูกปะสกัดยากแล้วอะมันยังสร้างความเสียหายได้มากกว่าปกติอีก เพราะว่ามันมีขั้นตอนการทำงานอยู่ สอง ขั้นในการระเบิด ขั้นแรกเลยอ่ะมันจะเจาะรูก่อนปึ้งเข้าไปก่อน แล้วจากนั้นเนี่ยตัวของขีปนาวุธตัวของระเบิดอีกชั้นเนี่ยก็จะเข้าไปข้างในแล้วค่อยระเบิดออกมาทำให้โดนระเบิดทีเนี่ยมันเหมือนโดนเต็มๆอ่ะทุกคนมันบั้มเต็มๆกันทีก็กันไม่ได้ โดนระเบิดทีก็แรงกว่าชาวบ้านเขานะครับ แต่ก็ยังว่าแหละราคาลูกหนึ่งร้อยกว่าล้านมันก็ต้องดีขนาดนี้แหละ ทางรัสเซียเนี่ยโดนไปแล้ว สาม ลูกนะครับผมก็เละเลยถูกไหมนะครับ เรียกได้ว่าจุดต่างๆที่โดนเนี่ยถูกถล่มยับเลยนะครับผมที่นี้เองเนี่ยผู้บริหารของรัสเซียที่มาบริหารอยู่ประจำภูมิภาคซาโปริเซียนะครับผมตัวของเยฟเกนีบาลิสกี้ก็ได้ออกมาพูดถึงความกังวลนะตอนนี้ที่รัสเซียเนี่ยมีต่อ Storm Shadow นั่นเองแน่นอนแหละมันแพงมากลูกหนึ่งร้อยกว่าล้านน่ะแต่ยิงเข้าเป้าหมายอย่างนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าบางทีมันอาจจะสร้างความเสียหายได้มากกว่ามูลค่าของมันด้วยก็ได้นะครับก็ถือได้ว่าคุ้มถูกไหม Storm Shadow เองเนี่ยกำลังสร้างปัญหาที่น่าปวดหัวให้กับกองทัพรัสเซียเลย เรียกได้ว่าสร้างความปั่นป่วนยิ่งกว่าไฮมาซะอีก เพราะว่ารัสเซียเองเนี่ยได้เจอไฮมามานานแล้วถูกไหมพวกเขาเนี่ยเรียนรู้วิธีในการที่จะป้องกันการยิงจรวดของไฮมามาได้แล้วนะครับผมพวกเรามีอัตราการป้องกันที่สูงมากๆแล้ว แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยส่ง Storm Shadow มามันอัจฉริยะมันยากกว่ากันเยอะนะครับผมทำให้การรับมือเนี่ยทำได้ยากกว่ามากๆ แล้วการยิงมาแต่ละครั้งเองเนี่ยนะครับผมมันก็เข้าเป้าได้เยอะกว่า และรวมไปถึงระเบิดเนี่ยก็แรงกว่านะครับผมระเบิดเนี่ยรัศมีเยอะกว่าทำให้กลายเป็นปัญหาที่รัสเซียเนี่ยปวดหัวสุดๆไปเลย พวกตะวันตกเนี่ยได้ก่อปัญหากับพวกเราเป็นอย่างมากจากการที่พวกเขาได้ส่ง Storm Shadow มา ณ ตอนนี้เองหากมาดูอัตราการป้องกันเนี่ยนะครับผมทางตัวของเยฟเกนีบาริสกี้ได้บอกว่ามีโอกาสสำเร็จในการที่จะสกัด Storm Shadow ลูกหนึ่งเนี่ยอยู่แค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง แต่ถ้ามาดูกันตามลูกที่ยิงมาเนี่ยยิง สี่ เข้าไป สามเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าอัตราความสำเร็จเนี่ยนะครับผมถ้าดูตามสถิติตอนนี้ต่ำไปจนถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยด้วยซ้ำนะครับผมแล้วทำไมถึงสกัดไม่ได้เลยครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือมันไม่ได้มีวิธีการยิงเหมือน missile ทั่วไป และอย่างที่สองเองเนี่ยถึงแม้ว่าระบบอาจจะได้เรียนรู้ถึงวิธีการยิงของมันแล้ว เพราะว่าจริงๆอ่ะ Storm Shadow มันก็ไม่ใช่เป็นอาวุธใหม่อะไรมากมายถูกไหมมันก็ถูกสร้างมานานแล้วเหมือนกัน แต่ปัญหาก็คือมันรวดเร็วมากพอที่จะฝ่าระบบการป้องกันทางอากาศของรัสเซียไปได้ มันบินมาของมันเนี่ยด้วยความเร็วที่แตกต่างกันตรงนี้เองอ่ะมันสามารถเร่งความเร็วตัวเองได้นะครับแล้วก็เพิ่มความสูงได้อีก มันทำให้มีความหลากหลายในการป้องกันมากขึ้นนะยากแก่การที่จะยิงมากๆเลยครับคือแบบถ้ายิงมาโป้งเนี่ยโอ๊ยเร็วเท่าเดิมถูกปะเป็นวิถีเดิมมันคำนวณการป้องกันได้ง่าย แต่อันนี้มันยิงมาปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวมันช้าลงเดี๋ยวมันเร็วขึ้นเดี๋ยวมันพุ่งสูงขึ้นเดี๋ยวมันพุ่งลงมามันกันได้ยากมากๆนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้เองเนี่ย Storm Shadow นะครับผมเป็นอะไรที่ปวดหัวรัสเซียมากๆเลยนะเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ Storm Shadow หรอกนะครับแต่ต้องเป็นแบบระบุเลยว่าพวกประเภทแบบ Cruise Missile อย่างเงี้ยมันเป็นอาวุธชนิดที่แบบเป็นเหมือนจุดบอดของหลายๆระบบการป้องกันทางอากาศและกันเป็นอาวุธที่ป้องกันได้ยากแต่ปัญหาก็คือราคามันแพงนะครับผลิตได้ยากไม่ได้จะเอามายิงทิ้งยิงขว้างยิงอะไรก็ได้อาจจะยิงทีก็ต้องยิงแบบเป้าหมายสำคัญนะไม่งั้นก็ถือว่าไม่คุ้มถูกไหมเพราะว่ามันแพงมากในการที่จะสร้างขึ้นมานะครับและนี่ก็เป็นสถานการณ์ในตอนนี้ที่รัสเซียเนี่ยกำลังปวดหัวอยู่เลยหลังจากที่ก่อนหน้านี้เองนะรัสเซียเพิ่งออกมาขิงเองนะครับผมว่าโอ้โหแจกค่าหัวแจกค่าโบนัสให้ทหารไปเต็มเลยถูกไหมหลังจากเปิดปฏิบัติการล่าค่าหัวออกมาเนี่ยให้ทหารไปล่าพวกอาวุธยุทโธปกรณ์รถทงรถถังยานกงยานเกราะเครื่องบงเครื่องบินอะไรของยูเครนน่ะบอกว่าโอ้ยแจกไปหมื่นกว่าคนนะครับผมก็คือแบบแจกเยอะทำลายอุปกรณ์ยูเครนไปได้มากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ชิ้นเลยนะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันว่าเป็นยังไงยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วสำหรับ Politic World Thailand ในวันนี้หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World Thailand นะครับ และก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็มีอะไรดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับทาง Politic World ของเราเนี่ยเราก็เชื่ออยู่แล้วว่าคนที่มาดูก็ต้องเป็นคนที่ชอบเรื่องการเมืองโลกแล้วก็จริงจังกับชีวิตหน่อยละเนาะไม่อย่างนั้นคงไม่มาติดตามอะไรแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากทำ YouTube ของตัวเองหรือว่าอาจจะอยากเริ่มธุรกิจวันนี้เราก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำให้ทุกคนฟังกันนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองครับ Future Skill เองเนี่ยเป็นเว็บเรียนของประเทศไทยนะที่จะมีคอร์สต่างๆมากมายแล้วก็สอนคุณทำเนี่ยได้อย่างไม่ยากเลยคือเรียนจบคอร์สปุ๊บทำเป็นแน่นอนอย่างการตัดต่อเนี่ยก็มีให้เรียนอยู่หลายคอร์สเลยมีการทำแบบ After Effects ด้วยนะครับแล้วก็มีสอนธุรกิจสอนแบบ Marketing ออนไลน์สอน เอ็น เอฟ ที อะไรเต็มไปหมดเลยก็ลองไปดูกันได้ซึ่งวันนี้เองเนี่ย Politic World อ่ะไม่อยากให้ทุกคนต้องจ่ายแพงนะครับเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยนะครับผมถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเพียงแค่ใช้โค้ดของเราอ่ะท่านผู้ชมจะได้ลดราคาไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเว้ยจ่ายแค่ครึ่งเดียวอ่ะโอ้คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับโดยเราจะมีสองแบบก็คือหนึ่งเนี่ยนะครับผมจะเป็นลดราคาคอร์สหนึ่งปีแบบจ่ายทีเดียวเนี่ยเรียนกี่คอร์สก็ได้หนึ่งปีเลยลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าพั พันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เพียงท่านผู้ชมใส่โค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ P O L I T I C หรือว่า เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ Politic แล้วก็เติม W ไปข้างหลังนะครับ อันนี้สำหรับโค้ดรายปีนะครับผม แต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมอยากซื้อแบบคอร์สเดียวไม่ได้อยากจะเรียนทุกอันอยากเรียนแค่บางอย่าง ก็มีส่วนลดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับ โดยท่านผู้ชมเนี่ยใส่โค้ดเดิมเลยแต่เติม หนึ่ง ไปข้างหลังก็คือ เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ Politic ตามด้วย ดับเบิลยู หนึ่ง นะ หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเราเนี่ยหาลิงก์มาให้แล้วนะ ก็กดแค่กดลิงก์เข้าไปเนี่ยแล้วก็เลือกคอร์สซื้อได้เลยนะครับผมก็สะดวกมากๆ ยังไงในวันนี้รายการ Politic World คงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ